นิยายเสียงเรื่องสั้นเรื่อง ชอบให้พี่เขยให้ความรัก สวัสดีค่ะ หนูมีชื่อว่าปานค่ะ หนูเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆ ที่ทำอาชีพทำนาอยู่กับพ่อกับแม่ค่ะ พ่อแม่ท่านก็แก่มากแล้ว หนูก็เลยต้องเป็นคนทำเองซะส่วนใหญ่ แต่ก็ยังว่าแหละค่ะ หนูเป็นแค่ผู้หญิง มันจะไปทำงานสู้ผู้ชายได้ยังไงกันล่ะคะ หนูมีพี่สาวอยู่หนึ่งคน เธอมีชื่อว่าพี่ปา พี่ปานั้นได้แต่งานบ้านงานเรือน แล้วก็พอออกเรือนไปอยู่กินกับผัวของพี่เขา ผัวของพี่ปานั้น เขามีชื่อว่าพี่ชด พี่ชดนั้นก็จะมีที่นาเป็นของตัวเองด้วยค่ะ พ่อกับแม่ของพี่เขาได้ยกให้พี่ปากับพี่ชด เอาไว้ทำมาหากินกัน ทั้งคู่ก็ดูมีความสุขมากๆเลยค่ะ เวลาที่ออกมาทำนาด้วยกัน ซึ่งนาของพี่ๆเขาก็อยู่ติดๆกับนาของหนูนี่แหละ เมื่อหนูออกมาเฝ้านกที่จะลงมากินเมล็ดข้าวในนาหนู หนูก็เห็นพี่สาวแล้วก็พี่เขยออกมานาด้วยกันนะคะ ทั้งคู่ปลูกกระท่อมเอาไว้เป็นของตัวเองด้วย แล้วก็นั่งหยอกล้อกันไป หนูเห็นแล้วก็รู้สึกอิจฉามากๆ เพราะว่าสมัยก่อนก่อนที่พี่ชดจะมาแต่งงานกับพี่ปานั้น หนูได้แอบชอบพี่ชดมานานแล้วค่ะ แต่พี่ชดกลับไปชอบพี่ปาซะได้ หนูก็เลยต้องกินแห้วค่ะ เมื่อหนูกำลังมองพี่ทั้งสองคนหยอกล้อกันอยู่ จู่ๆพี่ปาหันหน้ามาทางหนูพอดี หนูก็แซงทำเป็นหลบหน้าไปทางอื่น พี่ปาจึงตะโกนมาว่า ปานปาน ไม่มานั่งที่กระท่อมนี่ล่ะ พี่เตรียมขนมมากินด้วยนะ ปาน มากินด้วยกันสิ หนูจึงหันไปตอบว่า ตามสบายเลยค่ะพี่ปา หนูกินข้าวไปแล้วอะค่ะ แล้วหนูก็กำลังอิ่มเลย พี่ปาจึงเดินออกจากกระท่อม เข้ามาหาหนูและพูดว่า นี่ปาน ปานยังงอนพี่เรื่องพี่ชดอยู่อีกเหรอ ถึงไม่ยอมเข้าใกล้พี่กับพี่ชดเลยอะ หนูจึงตอบไปว่า เปล่านะคะพี่ปา มันเรื่องในอดีตแล้วอะ หนูไม่ได้คิดอะไรแล้วอะค่ะ หนูเห็นพี่สาวของหนูกับพี่ชดมีความสุขกัน หนูก็ดีใจแล้วอะค่ะพี่ พี่ปาบอกว่า พี่ไม่ค่อยเชื่อหรอก ถ้าปานไม่งอนพี่แล้วก็ งั้นก็ต้องเดินตามพี่ไปเดี๋ยวนี้เลย หนูก็เลยยอมใจอ่อน แล้วก็เดินตามพี่ปาไปที่กระท่อมน้อยนะคะ ซึ่งพี่ชดเองก็กำลังนั่งกินขนมอยู่เหมือนกัน เมื่อหนูเดินไปถึง พี่ชดก็เอาขนมมาส่งให้หนู แล้วก็ยิ้มหวานๆ พร้อมกับพูดว่า อ่ะ นี่จะปาน ขนมอร่อยมากๆเลยนะ รับไปสิ พี่อ่ะแกะให้ละ มันเป็นภาพที่หนูใจสั่นมากๆเลยค่ะ เพราะสมัยก่อนพี่ชดก็ส่งยิ้มให้หนู แล้วก็ส่งขนมแบบเนี้ย มันช่างเป็นความทรงจำที่หนู อยากจะลบมัน อยากจะลืมมันไปให้ได้นะคะ แต่หนูก็ต้องเก็บทรงให้อยู่ด้วย แล้วก็ยื่นมือไปรับ พร้อมกับบอกขอบคุณค่ะ เราทั้งสามคนก็นั่งกันอยู่ในกระท่อมด้วยกัน จนกระทั่งพี่ปาได้บอกว่า เออจริงสิ ทั้งสองคนเนี่ย ช่วยไปเก็บผักบุ้งที่คลองที่อยู่ท้ายนามาให้ทีสิ พอดีว่าเย็นเนี้ยอยากจะกินแกงส้มผักบุ้งน่ะ แล้วอยากจะตักเอาไปให้พ่อกับแม่ที่บ้านด้วย ช่วยไปเก็บมาให้หน่อยนะ ส่วนเรื่องนกน่ะ เดี๋ยวปาจัดการเองนะคะ หนูก็ทำหน้าตกใจเป็นอย่างมากเลยค่ะ แล้วก็บอกว่า มันจะดีเหรอคะพี่ปา ทำไมถึงปล่อยให้หนูไปกับพี่ชดสองคนล่ะ พี่ไม่หึงเหรอ พี่ปาก็เลยยิ้มและบอกว่า ใครมันจะไปหึงน้องสาวของพี่ได้ลงคอละจ๊ะ พี่ก็เชื่อใจทั้งสองคนนั่นแหละ ไปไปไปได้แล้วไป เดี๋ยวมันจะเย็นซะก่อนน่ะ หนูจึงมองหน้าของพี่เขย พี่เขยก็บอกว่า ไม่ต้องห่วงหรอกปาน พี่อ่ะคิดกับปานแค่น้องสาวเท่านั้นแหละ ปานไม่ต้องกลัวพี่อ่ะคิดเป็นอย่างอื่นหรอกนะ เมื่อหนูโดนคำพูดนี้เข้ามา มันทำให้หนูจี๊ดๆเลยค่ะ เหมือนกับว่าหนูเพิ่งจะโดนบอกเลิกยังไงก็ไม่รู้ค่ะ หนูเดินตามพี่เขยไปที่คลองที่อยู่ตรงท้ายนา แล้วพี่เขยก็ลงไปในคลอง แล้วก็เก็บผักบุ้งทันที ส่วนหนูก็นั่งรออยู่ข้างบนนะคะ เพื่อจะรอให้พี่เขยส่งผักบุ้งมาให้ หนูนั่งมองสวดทรงของพี่เขยแล้ว ภายในใจของหนูก็นึกเสียดายมากๆเลยค่ะ พี่เขยทั้งดูดี ดูแมนมากๆ แต่ทำไมหนูถึงไม่ได้มาครอบครองล่ะคะ และมันเป็นคำถามที่อยู่ในใจของหนูมานานแล้ว จนหนูตัดสินใจถามออกไป พี่ชดคะ หนูขอถามจริงๆเถอะ ตอนนั้นที่พี่ชดยังไม่ได้กับพี่ปาน่ะ พี่ชดคิดกับหนูแค่น้องสาวจริงๆเหรอคะ พี่ชดได้แต่นิ่งเงียบ แล้วก็ส่งยิ้มนิดๆ แต่ไม่พูดอะไรต่อ หนูก็เลยถามไปอีกว่า ตอบมาสิคะพี่ชด หนูรอคำตอบอยู่นะคะพี่ ทำไมเหรอคะ หนูมันไม่ดีตรงไหนเหรอ พี่ชดถึงไม่เอาหนู หนูก็มีครบทุกอย่างนะ อย่างที่พี่ปาเขามีเลยนี่ พี่เขยก็เลยตอบมาว่า ก็ตอนที่พี่มาหาปานที่บ้าน ช่วงตอนกลางคืนตอนนั้น หลังจากที่ปานเข้าไปนอนแล้ว พี่ปาเดินมาส่งพี่ที่บ้าน แล้วคืนนั้นนะ มันเป็นคืนที่เงียบสงบมาก พี่กับพี่ปาก็เลยได้เสียกันตรงคอกวัว คนข้างบ้านพี่เอง วัวในคอกก็เลยแตกตื่นวิ่งมาดูกันใหญ่ เจ้าของวัวก็เลยออกจากบ้านมาพบเข้า พี่ก็เลยต้องรับผิดชอบแบบนี้ไง แต่ก็ไม่ได้เล่าอะไรให้ใครฟังหรอก ก็เลยเก็บเอาไว้เป็นความลับ เมื่อหนูรู้คำตอบตกใจมากๆเลยค่ะ ไม่คิดว่าพี่สาวของหนูจะแอบเอาแฟนของหนูไปอึบที่ข้างคอกวัว หนูทำอะไรไม่ถูกเลยค่ะ แล้วก็บอกไปว่า ถ้าอย่างนั้นถ้าคืนนั้นหนูยังไม่ได้เข้านอน แล้วเดินออกมาส่งพี่ชดเอง คนที่จะเป็นเมียของพี่ชดก็คือหนูใช่ไหมล่ะคะ พี่เขยพยักหน้าสั้นๆ แล้วก็เก็บผักบุ้งต่อ หนูไม่รู้ว่าจะโกรธพี่สาว หรือว่าคนรักของหนูดีเลยค่ะ แต่ไหนๆ ทั้งคู่ก็มีชีวิต ใช้ชีวิตด้วยกันแล้ว หนูก็เลยไม่อยากจะมากเรื่อง หนูจึงเอ่ยปากบอกพี่เขยไปว่า งั้นก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่ชด งั้นหนูขออะไรเป็นครั้งสุดท้ายได้ไหมล่ะคะ หนูขอให้พี่ชดทำแบบพี่ปาให้กับหนูหน่อย ถือซะว่าเป็นการสั่งลาความรู้สึกดีๆของหนูนะคะ พี่เขยเงยหน้าขึ้นมามองหนู แล้วถามว่า นี่ปาน ปานแน่ใจนะที่บอกมาน่ะ พี่อะทำให้ได้ แต่ปานอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกใครนะ เราทั้งสองคนจะเก็บเรื่องนี้เอาไว้เป็นความลับ หนูก็เลยตอบว่า ได้ค่ะพี่ชด หนูพร้อมมากค่ะ เพราะพี่ชดเป็นผู้ชายคนแรกที่หนูอยากจะมอบสิ่งล้ำค่าที่หนูมีให้พี่นะคะ แล้วพี่เขยก็เดินขึ้นมาจากคลอง และเดินตรงมาหาหนูทันที หลังจากนั้นหนูกับพี่เขย ก็มีความสุขตรงชายคลอง และชายคลองนั้นมันก็มีหญ้าคันอยู่เต็มไปหมด แล้วเราไม่มีอะไรที่จะปูเอาไว้เลย เมื่อจังหวะที่พี่ชดใส่มาเรื่อยๆ มันทำให้หนูคันมากๆค่ะ หนูก็เด้งรับตลอด มันทำให้พี่เขยของหนูชอบใจ ที่หนูมีอาการร่วมด้วย พี่เขยก็เลยไม่ยอมหยุดจนหนูอดกลั้นความสุขเอาไว้ เพราะเดี๋ยวพี่สาวของหนูจะรู้เอา และแล้วเวลาก็ผ่านไปตกครึ่งชั่วโมง พี่เขยก็สำเร็จความสุขจนได้ เราทั้งสองคนเก็บผักบุ้งกันต่อ หลังจากนั้นก็เดินกลับมาที่กระท่อม พี่ปาได้เอ่ยถามว่า โอ้โห ไปกันตั้งนาน ได้ผักบุ้งมาแค่นี้เอง แอบไปทำอะไรมาหรือเปล่าเนี่ย ดูแต่ละคนหอบๆกันมาเลยนะ หนูก็เลยยิ้มและตอบว่า อ๋อ ทำค่ะ เอ้ย ไม่ได้ทำค่ะ พอดีว่าในคลองอ่ะมันสูงน่ะ และผักบุ้งมันมีน้อย เราทั้งสองคนใช้เวลาเดินเก็บกันนานหน่อย ไม่มีอะไรมากหรอกค่ะ งั้นเราก็ไปกลับบ้านกันเถอะ เย็นมากแล้วอะค่ะ แล้วพี่ปากับพี่เขยก็หันหลังเดินกลับกันไป ส่วนหนูก็เดินกลับบ้านไปหาพ่อกับแม่อย่างสบายตัว หนูกับพี่เขยก็ต้องเก็บเรื่องนั้นเอาไว้ในใจตลอดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่ได้เข้ามารับฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับแอดมินด้วย และอย่าลืมสมัครสมาชิกกันเข้ามาเยอะๆนะคะ และอย่าลืมซื้อซูเปอร์สติกเกอร์ ให้กับแอดมินเพื่อเป็นการให้กำลังใจแอดมินในการเล่าเรื่องเล่าฟรีสไตล์เรื่องต่อๆไปด้วยนะคะ